เป็นอดีตสจแล้วผ่านโต๊ะข้างๆน้องเออไม่ใช่น้องแล้วฮะเป็นป้าแล้วเนี่ยฮะเป็นป้ากฤตยานัทคุณผู้ชมฮะเป็นอดีตสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสิงห์บุรีเขาเรียกกันว่าสจยีน
ค่ะ
สจยีนเนี่ยไปกินข้าวกับทางด้านนายกเจี๊ยบ
อืม
เดี๋ยวเขาขึ้นภาพเดี๋ยวจะงงใครเป็นใครในสีเหลือง แป๊บหนึ่งนะฮะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขึ้นผังให้ดูตรงนี้สักนิดหนึ่งเอากลับมาก่อนฮะทีมงานกลับมาก่อน
ค่ะ
กลับมาตรงนี้แล้วเปิดผังฮะว่าใครเป็นใครเปิดขึ้นมายังไม่ได้เอ่ยชื่อเดี๋ยวงงนะฮะตัวละครมันเยอะเปิดผังฮะคุณผู้ชมดูตรงนี้ฮะคือตัวยีนเองเนี่ยอดีตสจยีนคือป้ายีนเนี่ยทะเลาะกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งซึ่งชื่อว่าเจี๊ยบ
ค่ะ
ในระหว่างนั้นมีโต๊ะข้างๆพ่อแม่ลูกเขากำลังนั่งกินข้าวกันอยู่ปรากฏว่าหลังจากนั้นเหมือนสจยีนแกก็หาเรื่องหรือไม่แกถามพวกพ่อเด็กแม่เด็กว่ามองหน้าทำไม
อืม ค่ะ อืม
หลังจากนั้นก็ไปตะลุมบอลกับครอบครัวนี้แต่ว่าสจยีนจับเด็กทุ่มนะฮะ
อืม ค่ะ
เด็กที่โดนทุ่มคือน้องนิวตันสี่ขวบอ้าวดูภาพร้านอาหารฮะปฐมบทครับ
ใช่ค่ะ ร้านอาหารนะคะคืนวันที่เกิดเหตุคือ ยี่สิบสาม กันยายนตอน สี่ทุ่มยี่สิบ
นี่
นาทีค่ะ
พ่อแม่ลูกนั่งกันอยู่
พ่อแม่ลูกฝั่งขวาสีเหลืองเนี่ยนั่งอยู่โต๊ะ
สีเหลือง อ่าดูนะ
อันเนี้ยสจยีนทะเลาะกับนายกเจี๊ยบละมีการผลักล้มใช่
กับเพื่อนหญิงด้วยกันอ่ะฟังเสียงฟังเสียง คุณผู้ชมฮะไอ้เจ้ายีนนะฮะป้ายีนนะฮะป้ายีนนะฮะออกห้าวๆหน่อยนะฮะกำลังทะเลาะกับเยเจี๊ยบหลังจากนั้นหันไปด่าเมียเขาโต๊ะข้างๆมองหน้ากูทำไมอ่ะภาพต่อมาเลยฮะจะได้ไม่เสียเวลาเอานาทีสำคัญเลยครับเมย์เล่าต่อ
ค่ะ เนี่ย อ่ะเนี่ยค่ะทางด้านของเอ่อ
พี่นัทก็คือผัว
ใช่คือสจยีนก็ถามแล้วมองหน้าทำไมพี่นัทก็เลยอ่ะพี่พูดอะไรพี่ว่าอะไรเมียผมก็เดินเข้ามาถามอ่ะ
นี่ เออพี่ด่าเมียผมทำไม
พี่ว่าอะไรเมียผม
คุณผู้ชมจะเห็นฝั่งสีเหลืองก็คือน้องโฟมนะฮะน้องโฟมก็มาดึงพี่นัทกลับไปว่าอย่าไปทะเลาะกับเยป้าคนนี้
อย่ามีเรื่อง ใช่ใช่
หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น
ก็ฮึมฮึมกันสักพักต่อไปค่ะตอนที่มีเรื่องก็คือทางด้านของพ่อแม่ลูกเขาก็นั่งกินกันอยู่แล้วเขาก็ไม่มีอะไรเขาไม่อยากมีเรื่องอยู่ๆสจยินเดินมาเนี่ยค่ะมาหาเรื่องต่อยกับพ่อก่อนมาลงไปที่ถนนแล้วปรากฏว่าน้องนิวตันเนี่ยเขาเป็นเด็กพัฒนาการทางสมองช้าอยากจะรู้ว่าเขาเกิดอะไรวิ่งไปดูปรากฏว่าพอสจยินโดนพ่อเขาต่อยเนี่ยวิ่งกลับมาเล่นลูกเขาเนี่ยค่ะ
เออ นี่ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ผลักลูกเขาเอาหัวกระแทกถนนลงไปแบบนี้ค่ะ
อุ้ย อุ้ย
พ่อเขาเลยทนไม่ไหว
กระทืบฮะ
ทำอะไรลูกกูทำอะไรลูกกูเลยกลับมากระทืบ
นี่ฮะ เพกลับไปอีกรอบช้าๆนิดนึงกลับไปใหม่เห็นใช่ไหมฮะคือเยป้ายีนเนี่ยก็ไม่ธรรมดาฮะไปตบหัวพ่อเด็กหลังจากนั้นน้องพัฒนาการช้านิวตันก็ค่อยเดินไปยายยีนเนี่ยนะฮะยายยีนมันจับเด็กทุ่มกับพื้นพ่อเขาก็กระทืบอ่ะเดี๋ยวดูนะฮะ
อืม
นี่ฮะ คือน่าจะเมาหรือไม่
อืม
หลังจากนั้นพ่อเขาก็ต่อย โอ้โหนี่ฮะไม่กระทืบตายคาเท้าก็บุญแล้วนะเยทอมคนนี้
เนี่ยมุมนี้จะเห็นชัดค่ะมุมนี้จะเห็น
เอามุมจอลงหน่อยเอามุมจอลงเนี่ยฮะ
เนี่ยพ่อต่อย
ไปตบเขาก่อน
อ่าสู้พ่อไม่ได้
อ่าแล้วมันไปลงกับลูก
ลูกวิ่งมาดู
นี่ดูนะฮะ น้องโอ้น้องไม่เกี่ยวอะไรเลยอ่ะ
หันกลับมาเล่นลูกเลยค่ะ
แล้วเด็กจะขวัญเสียขนาดไหน่
ใช
คือต้องบอกก่อนนะฮะว่าผู้หญิงที่ทะเลาะกับยีนเนี่ยก็คือป้าเจี๊ยบ
อืม
ป้าเจี๊ยบเนี่ยห้ามตลอด เปิดสองจอได้ไหมเอาคลิปสองจอเมื่อกี้มา มุมที่เห็นเด็กโดนเหวี่ยงกับมุมนอกร้านเอาขึ้นมาคู่กันสองจอ แล้วพ่อเขาก็ถามมึงทำลูกกูทำไม
อืม
เห็นใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นจากเหตุการณ์นี้ทั้งหมดคุณผู้ชมฮะวงจรปิดมันคือหลักฐาน
ค่ะ
มีเสียงอะไรมีน้องนิวตันอ้วก
ใช่คือหลังจากนั้นเนี่ยปรากฏว่าด้วยความที่โดนเหวี่ยงแล้วก็เอาหัวกระแทกเนี่ยคุณแม่ถ่ายคลิปว่าวันรุ่งขึ้นน้องนิวตันเนี่ยอ้วกเลยนะคะอ้วกทั้งในห้องน้ำอ้วกทั้งบนรถแล้วก็
โอ้ย ไหนเปิดเสียงหน่อยสิ
อาการไม่ดี
เฮ้ยลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ้วก ไม่เป็นไรเอาเปิดกระจกไปเปิดกระจกไปอ้วกเอาแท็บเล็ตวาง เอาแท็บเล็ตวางไปอ้วกเปิดกระจก เปิดกระจกไม่ต้อง เอาหันหน้าไป
คุณผู้ชมครับหัวน้องกระทบกระเทือนหรือเปล่าวันนี้เราไปเจอพ่อน้องใช่ไหม
อืม ค่ะ ค่ะ
คุณพ่อของน้องเนี่ยชื่ออะไรนะครับเมย์
คุณณัฐการค่ะ
นี่ไหนตัดภาพคุณณัฐการให้ดูหน่อยคุณณัฐการบอกว่าผมพาครอบครัวไปกินข้าวคือเอาจริงดูจากคลิปอ่ะครอบครัวเขากินข้าวกันอย่างมีความสุขพ่อแม่ลูกปรากฏว่าเยป้าคนนี้เนี่ยนะฮะเอาพูดจริงเหมือนทอมอ่ะเอาง่ายๆเวลาคึกขนองเนี่ยนะฮะก็คงนึกว่าเป็นผู้ชายเนี่ยนะฮะหลังจากนั้นจับลูกผมทุ่มยอมรับว่าโกรธมากสาวทอมก็แก่แล้วนะฮะมาทำร้ายเด็กแล้วก็ที่สำคัญคือเด็กไม่ผิดอ่ะ
อืม ใช่ อืม อืม
แล้วลูกเขาเป็นไงบ้างทุกวันนี้
คือตอนนี้อาการก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะคือไปหาคุณหมอคุณแม่บอกว่าพาไปหาคุณหมอค่ะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยปรากฏว่าน้องนิวตันนอกจากมีอาการที่ต้องเอ่อดูแลทางสมองเนี่ย
อืม
มีอาการหวาดกลัวผวากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพูดซ้ำๆว่าคนใจร้ายทำนิวตันคนใจร้ายทำนิวตันแบบนี้
นี่ ฟังเสียงคุณพ่อเปิดใจหน่อยครับ
ก็เหมือนว่าโต๊ะผมจะไม่มีอะไรแล้วทีเนี้ยเขาก็เอ่ยขึ้นมาอีก เหมือนว่าเขาไม่จบอะไรประมาณนี้ครับ แล้วเขาก็เดินเดินไปเอาขวดเพื่อที่จะเอามามาตีพี่ผู้หญิงตามในคลิปอ่ะพี่ พี่ผู้หญิงที่โต๊ะเขานะ แล้วเขาก็เอาขวดวาง แล้วก็เดินมาที่โต๊ะผม แล้วก็หยิบขวดที่โต๊ะผมขวดแก้วน้ำเปล่า
ล่าสุดเราเจอคุณแม่ของน้องลองฟังเสียงสัมภาษณ์คุณแม่หน่อยก็ได้นะครับเพราะคุณแม่เองกำลังนั่งกินข้าวปรากฏว่าเยทอมสจยีนเนี่ยนะฮะหันมาเห็นแล้วบอกมองหน้าอะไรแม่เขาก็งงฮะเพราะเขากินข้าวแล้วคุณน่ะเสียงดังเขาก็มองไปแค่ต้นทางเสียงปรากฏเยทอมคนนี้หันกลับมาหาเรื่องแล้วก็อย่างที่ทราบนะฮะเหมือนปรีจะไปตบสามีเขา
อืม ค่ะ
นี่ฮะ นี่คือน้องใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่นี่เห็นไหมเออเขาบอกวันนี้จริงเนี่ยเราไปตามหาทอมสจ
อืม
ยีน
ค่ะ
เห็นบอกว่าไม่อยู่ใช่ไหม
ใช่บอกว่าไม่ได้อยู่
หาไม่เจอเดี๋ยวตำรวจออกหมายเรียกนะฮะและสังคมคงรับไม่ได้หรอกดูจากสภาพนะแต่ชาวบ้านเล่าให้เราฟังอย่างนี้บอกว่าสจยีนเนี่ยป้าทอมคนนี้นะฮะปกติแกก็เป็นคนดี
อืม
ถ้าแกไม่เมานะฮะแกเป็นคนอัธยาศัยดียกเว้นแกเมาเนี่ยแหละฮะไหนฟังเสียงแม่ของเด็กหน่อยฮะ
เขามาถามว่าอ่าบ้านมึงอยู่ไหนมึงลูกใครอะไรแบบเนี้ยใช่แฟนหนูบอกบ้านอยู่ที่นี้ แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเออเดี๋ยวกูจะตามมึงไป ใช่แล้วแฟนหนูก็เลยบอกอ๋อถ้าพี่จะตามไปผมก็ไม่ว่าอะไรพี่ประมาณเนี้ยแล้วเขาก็เดินอ้อมมาข้างหลังแฟนแล้วก็แบบตามคลิปเลยพี่แบบเขาหยิบขวดแบบเหมือนจะมาฟาดแต่คือแฟนหนูเหมือนจับมือแล้วก็แบบ จับมือเพื่อที่จะเอาขวดออกเลยแบบป้องเขาก็คือป้องกันตัวเองอะพี่แล้วก็เหมือนเขาก็เหมือนผลักกันไปยังไงลงไปกลาง
ประมาณนี้แล้วกัน